ครับเรามาดูครับมาดู วันนี้ครับผมวันนี้วันรวยครับผม วันนี้วันรวยครับผมลาวพัฒนาครับผมวันนี้ลาวพัฒนาครับ อ่านะครับอย่าลืมนะครับชอบก็จะขัดก็ผ่านครับผม เรามาเปิดหัวกับออนกับเพื่อนเมื่อกี้เปิดหัวกับอาจารย์นิรุตครับผม อย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ดครับผม หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่งครับผมของอาจารย์ลุงนะเพื่อนวันนี้ครับผม อย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผมบริวารกันนะครับเนาะ อ่าบ่มักกับว่าเป็นอ้างครับอืม เป็นแมวน้อยหยอกกันยาวๆอยู่นี่นะครับ <laughs> นี่นะครับขึ้นหยอกทั้งบนนอนพอครับเอาไม่แล้วครับ บ่ได้ครับ <laughs> นั่นนะครับตกเตียงละลูกไปวันนี้เอ้า นะครับเด้อ ก็จัดขัดก็ผ่านกันสู้ขู่ทุกคนบ่ได้ว่ากันครับ อ่าดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความสนุกสนานครับ แต่ออกมาคล้ายๆกันครับคล้ายๆกันกับของน้องแมวครับของออนระเบิดครับ ออกมาจะคล้ายๆกันครับ มาดูที่มาดูของน้องแมวกันบ้างครับผม นี่ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับลาวพัฒนาเนี่ยน้องแมวก็ออกมาคล้ายๆกันครับ เนี่ยเขาออกมาคล้ายๆครับนี่ครับอ่า นะครับเด้อครับ น้องแมวจับให้มือวานนี่ครับอืม ให้เบิ่งครับมันออกมาคล้ายๆกันนี่ครับเนาะนี่ครับ น้องแมวจับให้เมื่อวานนี่ครับเป็นแนวทางคล้ายๆกันครับ นี่ครับชอบก็จะขัดก็ผ่านกันเลยครับสามหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ ล่างสี่ศูนย์ครับ น้องแมวจับให้ครับ เอ อย่ามเขาหลินไม่เขาจับนะครับ ตอนนี้เขาหลินดีดีครับ เออหมู่บ้านเขาง่วงนอนครับ <laughs> บังคับเขาเวลาง่วงนอน เออเอา มึงก็คักนะครับว่าชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันละครับ บาทได้ไปกองลง อืม นี่นะครับ แนวทางครับแนวทางครับ ลาวพัฒนาวันนี้ครับทาง น้องแมวแล้วก็อลุงนะเพื่อนครับอาจารย์นิรุตก็คล้ายๆกันครับอาจารย์นิรุตก็คล้ายๆกันครับแนวทางของอาจารย์นิรุตก็คล้ายๆกันวันนี้ครับ ศูนย์ สาม เจ็ดอ่าศูนย์ สาม เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ดครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับสาม หนึ่ง นี่ครับตัวมันคล้ายกันสาม หนึ่งครับผม อ่าคล้ายกันสาม หนึ่งกับศูนย์ ของน้องแมวจะเป็นของอาจารย์จะเป็นอาจจะเป็นสามศูนย์ของน้องแมวเป็นศูนย์สาม อ่านี่ครับ เจ็ดกับหนึ่งก็เดียวกันก็เป็น ตัวหนึ่งเป็นเจ็ดศูนย์ตัวหนึ่งเป็นหนึ่งศูนย์ อ่าศูนย์หนึ่งกับหนึ่งศูนย์ครับผมโอ้น้องแมวกับอาจารย์ลงนะเพื่อนได้ค่ายกันนะครับเนาะ จะเพี้ยนไปแต้มเดียวครับสี่ศูนย์อือแค่ไปเตรียมแต้มหนึ่งนะครับเนาะ เออนี่แหละครับชอบก็ได้ครับต่อผ่านครับเบิ้งครับเด้ออ่าดูเพื่อโชคดูเพื่อหมานครับผม เออทำให้กันดูวันนี้ครับเออชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยได้เลยนะครับผม เออนะครับเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันครับ อ่าเป็นแนวทางครับผมอ่า โอ้ยมุนเราบนนอนบาดเนี่ย <laughs> เล่นว่านอนพอมุนเอง <laughs> โอ้ยเนาะ มันก็บ่ได้อยู่ดีแล้วครับอ๋อเขาดื้อเขามึนก็สร้างเขานะครับเขาน่ารักครับบ่แม่นเขาดื้อเขามึน เออเขาน่ารัก อย่า ห่วย ถึกไม่พอเด้ นี่นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับอาจารย์ดงนาเพลินกับน้องแมวครับผม สามหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งศูนย์ล่างสี่ศูนย์ครับ น้องแมวเขาจัดให้ครับผม โอ้ยมือกวนครับเข้าหนึ่งสี่ศูนย์แต่ว่าออกหนึ่งสี่ห้าป๊าด แมวน้อยจับให้ซุยปิดเลยเด้อครับมันจับให้ซุยปิดเลยมื้อนั้นเนาะ หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่ห้าป๊าดน่าเสียดายครับนะครับเนาะ อ่ามื้อนี้มันจัดให้หนึ่งสามศูนย์ ไปสามหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ครับน้องแมวจัดให้ครับ ชอบไปเบิ่งบ่ชอบก็เป็นหยังนะครับเนาะเอาบานมา ของอดงนะเพื่อนสาศูนย์สามเจ็ดสามเจ็ดศูนย์สามศูนย์เจ็ดหนึ่ง สามหนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งศูนย์ครับศูนย์หนึ่งครับของอดงนะเพื่อนครับกลับไปกลับมากับของน้องแมวนะครับเนาะเอา เรามาติดตามต่อไปครับต่อไป ให้ให้ดูยาวๆครับไปติดตามของอาจารย์นิรุตครับบาดนี้ อาจารย์นิรุตที่ขึ้นรัฐบาลก่อนครับเอาขึ้นยังก่อนว่าเป็นยังครับ รัฐบาล อาจารย์นิรุตครับรัฐบาลอาจารย์นิรุตเป็นฝันว่า เออว่ามีผู้ชายมาเขียนให้นะครับมีผู้ชายมาเขียนให้ ตรงๆครับเพิ่นว่า เออคันจะค้างจากมีเสื้อโรเดอร์หนึ่งศูนย์หกว่านั่น โอ้ครับ คนบอกครับที่ครับ คันจะค้างจากมีเสื้อโรเดอร์หนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกเพิ่นว่าเนาะเออเอา เออ หนึ่งศูนย์หกหนึ่งหก ศูนย์หกครับเน้นไปที่ศูนย์หกครับ หนึ่งหกครับอาจารย์นิรุตเป็นแนวทาง รัฐบาลไทยเด้อนี่ครับซับไปซับมาบ่งงครับบ่งงคือสิบ่งงครับเนาะ แค่ละ แค่ว่าซับไปซับมาซื่อๆนะครับเนาะเอา ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันครับบ่ได้ว่ากันนะครับเนาะ อ่ามันซับไปซับมาซื่อๆครับ อืมชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ อ่าเป็นแนวทางรัฐบาลไทยพระอาจารย์นิรุตเป็นอ่าโทรศูนย์เก้าแปดหกศูนย์ สี่สี่หกศูนย์สี่สี่ห้าสองหกครับผม เป็นเบอร์โทรของพระอาจารย์นิรุตครับผมอ่ะ นี่แหละครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านมีอย่างดีก็บ่สู้กันฟังที่นะครับ อ่ายามมื้อเช้าเนาะครับเนาะเออมื้อลาวพัฒนาเพิ่นสิออกไปเว้าสู่กันฟังสู่กันฟังครับเอ้า มาเบิ่งตัวนี้ครับเบิ่งลาวพัฒนาอันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์ดงนเพลินครับ เดี๋ยวจะเบิ่งลาวพัฒนาอาจารย์นิรุตรอบ อีกรอบนึงเนาะครับเนาะอ่าอีกรอบนึงครับพระอาจารย์นิรุตก็แม่นนี่ครับ โอ้โอ้แน่แน่ดื้อมานี่แล้วไปดื้อมั้ย นะครับ สิบหกทับสิบสองทับหกแปดเอาครับเอาสิครับเบื้องเล่าพัฒนาพระอาจารย์นิรุตก่อนครับเอา นี่ครับลาวพัฒนาของพระอาจารย์นิรุตครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ อ่าสิบวันที่แปดทับสิบสองทับหกแปดแปดทับสิบสองทับหกแปดมาในเนื้อครับ อ่า แปดนะครับวันที่แปดนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปตัวใหม่นะครับเนาะ หนึ่ง เจ็ดแปดอ่ะหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปด หนึ่งหนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดครับแนวทางลาวพัฒนาพระอาจารย์นิรุตวันนี้ครับผม อ่าวันนี้ครับ อ่าโทรมาเล่นมาถามโทรมาคุยกันเรื่อง อะไรก็ได้นะครับเนาะเออ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับรัฐบาลไทยก็ได้เบื้องแล้วเบื้องลาวพัฒนาเพิ่นนำครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดครับ ศูนย์เก้าแปดศูนย์เก้าแปด หกศูนย์ สี่สี่ห้าสองหกครับเบอร์โทรพระอาจารย์รุตอ่านี่ครับ อ่าโทรมาถามข่าวถามข่าวเรื่อง นั่นเรื่องนี้น้ำเพิ่นก็ได้นะครับเด้ออ่าเนี่ยเพิ่น อ่าโทรมาหลินน้ำเพิ่นก็ได้ครับผมเป็นลาวพัฒนาวันนี้ครับ หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดแปดหนึ่งหนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดครับผมอ๋อนี่รุดครับ อืมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ มาเต็มเต็มมาเน้นๆมาเนื้อเนื้อครับผมเอา แล้วขามมาครับเบื้องรัฐบาลไทย อดงนาเพลินครับอ่าว่าปูอยู่วัดเป็นศูนย์ครับอืมศูนย์ไปตุยเขานะครับสามองค์หอเวิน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 ไปเลยครับ อ่าสามองค์หอเวินเวินเวินเลย อ่าไปตุยเขาครับอ่า เลยมาตีปตีเป็นแนวทางครับปูสามองค์หอเนาะ ไปตุยบ้านเลขที่หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งหมู่หกครับอย่าลืมว่าหนึ่งหกหนึ่งหมู่หกครับนะบ่ขึ้นกะโลงครับผมว่าเนาะ อืมบ่ขึ้นกะโลงเพราะว่าปูหอนะครับอย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อว่าปูหอครับ สองหกสองอาจจะเปลี่ยนไปได้ครับหนึ่งหกหนึ่งสองหกสองบอกสู่กันฟังเลยครับเนาะอย่าบอกไปเรื่อยๆครับ อ่าเป็นแนวทางรัฐบาลไทยครับหนึ่ง ปูบ้านเลขที่หนึ่งหกหนึ่งครับหมู่หกครับปูเพิ่นไป เห็นนะครับเนาะที่ปูเพิ่นไปตุยครับเสียเลยครับเสียไปเลย แล้วก็วันนี้ครับ มาตีเป็นแนวทาง หกห้าศูนย์หกห้าศูนย์ ห้าศูนย์หกห้า หก ห้าสามศูนย์ครับหกห้าสามศูนย์ครับ แปดหกศูนย์หกศูนย์แปดหกแปดศูนย์ แปดหกศูนย์แปดหกแปดศูนย์ครับ เป็นแนวทางของอาจารย์ลุงนเพลินได้เลยครับเอา รัฐบาลไทยครับรัฐบาลไทยครับวันที่สิบหกทับสิบสองทับหกแปดครับ โทร ศูนย์ หกหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์แปดสอง เจ็ดเจ็ดสามห้าครับ เบอร์โทรติดอยู่ในนั่นตลอดครับ ติดอยู่ในรายวันตลอดครับผม เอา เอองวดเดินได้สิบเอ็ดออกสองสอง <laughs> อ่าท่านผู้ชมก็คือที่เห็นกันเนาะครับเนาะได้สิบเอ็ดออกสองสองโอ้ยน่าเสียดายครับน่าเสียดายเนี่ยครับผมเออไปออกจังไดครับข้าม ยกเสาขึ้น ยกเสาขึ้นเอาเพชรเอาเงินเอาทองโอ้ยขึ้นอีหลีหนึ่งแต้มครับผม